เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเศษนะครับซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้นบริเวณแยกศาลาแดงเป็นบริเวณที่ทางด้านของกลุ่มนปชนั้นมีการชุมนุมกันนะครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเศษที่ผ่านมานะครับที่ช่างภาพและก็ผู้สื่อข่าวของเรานั้นสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ทางด้านของพลตรี ขัตติยะสวัสดิผลหรือว่าเสแดงนั้นถูกยิงเข้าที่ศีรษะครับ
ระวังนะครับระวังโดน โอ้ ว่าที่เราส่องไปแล้ว เอ๊ะอยู่ข้างบนหรือเปล่า
นี่ก็เป็นช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้เริ่มที่จะมีการจุดประทัดจุดพลุนะครับยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าและบางส่วนก็ข้ามมายังบริเวณโรงแรมดุสิตธานีด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปเพียง สิบห้า นาทีก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นนะครับ แล้วก็มีเสียงปืนเป็นชุดตามมาแล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นอีก สองถึงสาม ครั้งด้วยกันก่อนที่จะมีการรายงานว่าพลตรี ขัตติยะสวัสดิผลนั้นถูกยิงเข้าที่ศีรษะแล้วก็ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับ ซึ่งทางด้านผู้อำนวยการศูนย์เอราวัณก็ยืนยันนะครับว่าเสแดงนั้นถูกยิงที่ศีรษะจริง
เออไม่ใช่ไม่ใช่มันเมื่อกี้มันดังเลยอันนี้ไม่น่าจะเป็น ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นประทัดตะกี้แบบตุ้มแบบเนี้ย เมื่อกี้มันดังสนั่นมากสองลูกนะฮะแล้วก็พอดังเสร็จ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ใช่เนี่ยอันนี้สามลูกละสามลูกละ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับเกิดขึ้นที่บริเวณแยกศาลาแดงนะครับ
คือไม่แน่มีแต่กลุ่มผู้ชุมนุมแน่นอนอยู่แล้ว
เป็นเหตุการณ์ที่ทางด้านของผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงระเบิดดังขึ้นแล้วก็เสียงปืนดังขึ้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่มีเสียงปืนเสียงระเบิดคล้ายเสียงระเบิดดังขึ้นทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมต่างตกใจแล้วก็วิ่งหนีกันออกมาจากบริเวณที่ชุมนุมนะครับซึ่งอยู่บริเวณใกล้กับบริเวณแยกศาลาแดงเรื่อยไปจนถึงราชดำรินะครับซึ่งเบื้องต้นนั้นผู้สื่อข่าวของทีวีไทยรายงานนะครับว่าขณะที่เกิดเหตุนั้นเสแดงยืนอยู่บริเวณนอกแนวกั้นของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ และกำลังให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวต่างชาติอยู่จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแล้วก็เสแดงก็ล้มลงไปกับพื้นครับ สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เป็นบริเวณถนนพระรามสี่นะครับแยกศาลาแดงในบริเวณพระรามสี่นะครับ ราชดำเนินนะครับแล้วก็บริเวณสีลมครับ ซึ่งจุดนี้ก็เคยมีการ ยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาตกลงไปที่สีลมไปก่อนหน้านี้และทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็มี ตำรวจนะครับที่ต้องเสียชีวิตจากการถูกยิงบริเวณแยกศาลาแดงนี้ด้วยนะครับ